คลิปนี้ขออนุญาตตอบคำถาม เอื้อยอ้ายที่ถามมาใน ใต้คอมเมนต์เมื่อวานนี่นะครับเพิ่นถามมายาวก็เลยบอกเพิ่นว่า เขียนตอบบ่ไหว เพราะว่าตาบ่ค่อยดีปานใดเนาะก็เลยสิขออนุญาตตอบผ่านคลิปนี้เพิ่นถามมาว่า เลี้ยงหมูดำหมูป่าแบบกึ่งธรรมชาติบ้านทับตะวันนี่มีหม่องให้มันนอนบ่ว่าซั่นว่า มีนะครับ ผมอยู่นี่คือหมูคอกโซนที่2ที่เป็นหมูแม่ลูกอ่อนกับหมูหนุ่มน้อยปล่อยมาใส่กันเพื่อฝึกความคุ้นเคยนะครับหม่องนี้เป็นเดินเคยว่าคล้ายๆกับเดินพบปะเดินกินอาหารที่มีประตูเปิดไปหาทุกโซนโซนที่1โซนที่3โซนที่4โซนที่5อยู่ข้างหลังที่เป็นป่าเนื้อที่3ไร่ เพราะฉะนั้นทุกโซนสามารถเปิดเข้ามานี่ได้หมดนะหมูลูกน้อยที่อยู่ในป่า15ตัวมื้อก่อนนี่ก็ต้อนเข้ามาแต่อยู่โซนที่4ข้างๆกันนี่แหละนะเพราะฉะนั้นแล้ว เพิ่นถามว่าหม่องนอนมีบ่ทุกโซนสิมีหม่องนอนหมดนะครับจังหม่องที่2นี่ก็มีหม่องนอนข้างๆกันเนี่ยเป็นเพิงแล้วก็มีเฟืองอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ส่วนแม่ลูกอ่อนน้อยก็สิมีคอกของเจ้าของอยู่โซนที่1ซึ่งมีประตูเปิดเข้าไปอยู่ข้างหลังนี่ครับเปิดเข้าไปเป็นห้องเป็นห้องมีหม่องนอนของเจ้าของ แต่ส่วนใหญ่หมูมันก็คันเฮาบ่เข้าห้องมันก็นอนอยู่นี่แหละนอนอยู่เดินนำกันนี่แหละเนาะแต่ว่ายามมื้อแลงมาปั๊บหมูซุ่มรุ่นนี่รุ่นเป็นบ่าวน้อยนี่ นะครับมันก็สิอยากเข้าคอกของมันนี่ครับซุ่มนี่ครับนี่ ซุ่มนี่มันก็สิอยากเข้าคอกของมันยามมื้อแลงนะครับซุ่มบ่าวน้อยนี่ซุ่มสาวน้อยมันบ่าวน้อยก็อยากเข้าคอกนะครับเพราะนั้นตอบคำถามข้อที่1ของเพิ่นคือ หมูทุกรุ่นอยู่นี่มีหม่องนอนนะครับแต่ว่าบ่แม่นเป็นห้องนอนนี่เป็นเพิงนอนนะทุกคอกทุกโซนมีเพิงนอนหมดแล้วมีเฟืองมีหญ้าให้นอนแล้วก็ในคอกก็สิมีการหมักจุลินทรีย์หมัก บ่มขี้หมูด้วยจุลินทรีย์ของเฮาตามกระบวนการของเฮานะครับ ที่สองมันถามว่ากินอาหารจังไดอาหารหลักๆเลยคือห้ำนะครับ หลักๆเลยคือห้ำนะครับ อาหารเสริมก็คือหญ้าตามธรรมชาติทุกชนิดที่อยู่ในแปลงเกษตรของเฮาเท่านั้นนะครับเพราะว่าแปลงเกษตรของเฮาเป็นออร์แกนิกบ่มีสารเคมีบ่มีสารพิษทั้งหลายทั้งปวง เฮาบ่ไปเอาหญ้าข้างนอกมานะครับเพราะนั้นหญ้าในแปลงกล้วยแปลงบักซีดาแปลงมันต่างๆนี่ เฮาสิตัดมาให้หมูของเฮา แล้วก็เป็นหญ้าที่หลากหลายตามธรรมชาตินะครับตัดมาแต่ละเทื่อนี่เกือบ 10-20 ชนิดผมบ่ฮู้ว่ามันซื่อหยังแน่แต่ว่าจากประสบการณ์คือมันกินทุกชนิดยกเว้นใบสาบเสือนั่นคืออาหารเสริม เป็นหญ้าตามธรรมชาติเป็นกล้วย เป็น บักซีดาเป็นหน่อไม้เป็นผักบุ้งแก้วที่เขาปลูกอยู่ 2-3 งานเพราะนั้นอาหารหลักคือห้ามอาหารเสริมคือพืชผักต่างๆผลไม้ที่เขาปลูกในศูนย์ของเขาเองนะครับแล้วก็ อันที่3เพิ่นถามมาว่า หมูมีจักโตว่าซั่นว่า คันนับรวมทั้งหมดก็สิมี100กว่าโตนะครับแต่ว่าซุ่มที่กำลังฝึก ซุ่มที่กำลังฝึกเพื่อสิขายไปให้พี่น้องเกษตรกรที่อยากฟื้นฟูดินอยากสร้างดินดีแบบยั่งยืนผ่านกระบวนการหมู 3D ของเฮาก็เลยฝึกหมูซุ่มบ่าวน้อยสาวน้อยให้เคิ้นว่าให้เลี้ยงง่าย หลายท่านเฮ็ดคอกบ่ดีบ่ต้องมีคอกมาตรฐานครับเฮ็ดพอเฮ็ดหม่องนอนให้มันแล้วก็ปล่อยไว้คือหมาก็ได้จังซี่เฮาสิฝึกให้หมูเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าท่านที่พื้นที่กว้างๆนี่สิสบายเลยเพราะว่า มันสิปล่อยเล่นได้คือหมานะครับ บ่ได้เฮ็ดให้หมูคือไปอยู่ในคอกแล้ว ลำบากหาอาหารเขือมันอย่างเดียวเฮาต้องการให้หมูนี่เป็นคือว่าเป็นหมูที่เป็นมิตรกับเกษตรกร เหมาะสำหรับครัวหนึ่ง2ตัว3ตัวมีเศษอาหารเหลือมีห้ำ เดือนละสอบ2สอบก็เลี้ยงได้จังซี่นะแล้วก็มีอาหารเสริมตามธรรมชาติที่เฮา หาได้อยู่ในพื้นที่การเกษตรของเฮาที่สำคัญคือให้ใส่จุลินทรีย์ในกระบวนการเลี้ยงเราขี้หมูที่ออกมามันสิบ่เหม็นสองมันสิหมักบ่มย่อยสลาย เศษวัชพืชเศษ วัตถุดิบการเกษตรของเฮาอยู่ในคอกของมันให้เป็นปุ๋ยไปใส่บักกล้วยบักผลไม้ให้พี่น้องเกษตรกรมีอาหารกินอย่างเพิ่นว่าอย่างยั่งยืนแล้วก็ฟื้นฟูดินด้วยกระบวนการขี้หมู 3D ของเฮาเพราะฉะนั้นหมูที่ฝึกอยู่นี่ แบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรได้แต่ว่าก็ต้องมาเบิ่งเอาครับบ่สามารถที่จะอธิบายรายละเอียดได้ว่าอันใดเป็นจังไดต้องมาเบิ่งเอานะครับเฮากำลังเตรียมประมาณต้นเดือนธันวากันนาสิแบ่งปันพี่น้องได้ประมาณจัก100ตัวได้อยู่นะครับเพราะแล้วนี่ พี่น้องเกษตรกรผู้ใดสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมเบิ่งได้นะครับมาจองไว้ได้นะครับเพราะมีบ่หลายนะเขามีแค่ประมาณ100ตัวนะครับ เพื่อเกษตรกรที่สองอ่ะอันที่ตอบข้อที่3เนาะที่1เรื่องหม่องนอนที่2เรื่องอาหารที่3เรื่องจำนวนตอบไปแล้วอันที่4เพิ่นถามว่าแบ่งปันพี่น้องเกษตรบ่ก็คือตอบไปแล้วว่าแบ่งปันพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่อยากเอาหมู 3D ของเฮาไปฟื้นฟูไปสร้างดินดีเพราะเป้าประสงค์ของหมู 3D บ้านทับตะวันคือสร้างคือเฮ็ดหมูเพิ่นว่า อยากให้พี่น้องเขามีหมูครัวเฮือนตัว2ตัวเลี้ยงเพื่อเอาขี้ของมันนี่ไปสร้างดินดีในพื้นที่แล้วก็ ออกลูกออกหลานมาเฮาสิเฮ็ดเป็นอาหารคุณภาพของเฮาก็แฮ่งดีครับเป็นอาหารได้ฟื้นฟูดินได้แต่ที่สำคัญคือหมูของเฮาทุกตัวที่สิปล่อยออกไปเฮาสิฝึกให้มันคุ้นเคยกับเกษตรกรก่อนกรณีหมูที่สิไปสร้างฟื้นฟูดินนะครับมาเลือกเบิ่งเฮาสิเฮ็ดให้คำว่าหมูที่เป็นมิตรกับเกษตรกรสามารถที่จะ เลี้ยงคือไก่คือหมาได้นะครับบ่ให้มัน เคิ้นว่าบ่ให้มัน เป็นหมูที่นิสัยบ่ดีนิสัยดุร้าย ไปอยู่กับคนบ่ได้จังซี่นะเฮาอยากให้หมูมันอยู่กับคนแล้วก็คนก็ เคิ้นว่ามีความฮักในการที่เลี้ยงเกือมันให้มันเป็นหมูซอยฟื้นฟูซอยสร้างดินดีมีขี้มีหยังออกมากับมักพืชผลวัตถุดิบทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรให้มันไปฟื้นฟูดินในพื้นที่ของพี่น้องทุกคนนะครับ บ่ฮู้ว่าตอบครบบ่เนาะเอ้ยที่ถามมาเมื่อคืนนี่นะในคอมเมนต์เพิ่นถามมายาวเหยียดแล้วก็ บอกเพิ่นว่าตอบเขียนบ่ไหวก็แล้วสิตอบผ่านคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามคันตอบบ่หมดก็ถามเขามาใหม่นะครับถามเขามาใหม่แล้วก็สิพยายามตอบจากประสบการณ์ที่เฮ็ดนะครับบ่แม่นหลักยืนยันก่อนบอกไว้ก่อนบ่แม่นหลักวิชาการนะครับ เป็นประสบการณ์ที่เฮ็ดอยู่นี่ซื่อๆ อาจสิเหมาะอยู่หม่องนี้ อาจสิบ่เหมาะอยู่หม่องอื่นก็ได้ อันนี้เป็น เอิ้นว่าเป็นจากประสบการณ์ตรง ประสบการณ์จริง ประสบการณ์ที่เฮ็ดจากการสังเกตและการทดลองเบิ่งนะครับ ว่าหมูมันอยู่จั่งใด กินจั่งใด นอนจั่งใด แล้วสังเกตพฤติกรรมหมูตามธรรมชาติที่มันกินมันอยู่ได้แล้วมันสุขภาพดี มันปลอดภัย บ่ได้ใส่เคมี บ่ได้ใส่ฮอร์โมน บ่ได้ใส่ยาปฏิชีวนะต่างๆ ก็อาจจะเหมาะหม่องนี้ บ่ฮู้ว่าสิเหมาะหม่องอื่นบ่ ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่งแล้วก็แชร์กันแลกเปลี่ยนกันเบิ่งว่าท่านเอาไปเลี้ยงแล้วเป็นจั่งใด หมูท่านสุขภาพดีบ่ หรือว่ามันกินได้หลากหลายคือยังอยู่นี่บ่ ไปฮอดมันกินแต่หัวอาหารบ่ หญ้าก็บ่กิน ผักก็บ่กินบ่ หรือจั่งใด ลองแชร์แลกเปลี่ยนกันเบิ่งครับ ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปนี้นะครับ คันตอบบ่หมดก็ซอยคอมเมนต์มาใหม่ เดี๋ยวสิทยอยตอบให้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ